สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1one.asia ไปติดตามสถานการณ์การสู้รบระหว่างกะเหรี่ยงกับทหารพม่ากันต่อ ล่าสุดมีทหารพม่าแตกทัพหนีเข้าไทยอีก 72 นาย ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก โดยภายใน 3 วันมีทหารพม่าหนีเข้าไทยแล้วถึง 120 นาย และกองทัพไทยได้ยึดอาวุธและจับกุมตัวเอาไว้ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2567 สำนักข่าวคิตติมีเดียรายงานว่าที่รัฐกะเหรี่ยง แหล่งข่าวทางทหารของไทยรายงานว่าทหารพม่า 72 นายจากค่ายแม่ยางใกล้ชายแดนไทยเมียนมาได้หลบหนีเข้าสู่ประเทศไทย และกองทัพไทยได้ยึดอาวุธและควบคุมตัวไว้ โดยเมื่อวันที่ 21 มีนาคมในช่วงเช้า ได้เข้ามาทางหมู่บ้านในอำเภออุ้มผางจังหวัดตากจำนวน 2 ชุด ชุดแรก 26 นาย ชุดที่ 2 46 นาย รายงานข่าวระบุด้วยว่าอาหารไม่เพียงพอในค่ายแม่ยางของทหารพม่า ขณะที่กองกำลังปฏิวัติที่นำโดยกะเหรี่ยง KNLA เตรียมโจมตีค่ายทหารพม่าทั้งหมดก็เลยหนีออกจากค่าย ในทำนองเดียวกันเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 19 มีนาคม ทหาร 48 นายจากค่ายทหารพม่า บริเวณชายแดนไทยพม่า ได้เข้าสู่ประเทศไทยที่หมู่บ้านในอำเภออุ้มผางหลังเกิดการปะทะกัน คนไทยในหมู่บ้านได้ร้องเรียนต่อทหารและตำรวจไทย ทหารพม่าจึงถูกทหารไทยและตำรวจไทยจับกุม ตอนที่ถูกจับกุมถูกบังคับให้นอนคว่ำและอาวุธก็ถูกกองทัพไทยยึดไป ล่าสุดตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคม ถึง 21 มีนาคมทหารพม่าจำนวน 120 นายหลบหนีเข้าสู่ประเทศไทย ครับตอนนี้ทหารพม่าในเขตรัฐกะเหรี่ยงกำลังตกอยู่ในความระส่ำระสาย ซึ่งนอกจากทหารกะเหรี่ยงจะได้เปรียบในการรบในสมรภูมิที่คุ้นชินมากกว่าแล้ว ทหารกะเหรี่ยงยังได้ใช้กลยุทธ์การตัดเส้นทางลำเลียงอาหาร และกองกำลังสนับสนุนทำให้ทหารพม่าขาดแคลนอาหาร ดังนั้นทหารพม่าเหล่านี้จึงเลือกที่จะหลบหนีเอาตัวรอด และเลือกที่จะเข้าสู่ประเทศไทย แทนที่จะมอบตัวกับกะเหรี่ยง เพื่อจะปลอดภัยกว่า เชื่อว่าหลังจากนี้จะมีทหารพม่าหลบหนีเข้าสู่ประเทศไทยอีก และอาจจะถึงขั้นต้องเปิดค่ายอพยพของทหารพม่ากันเลยทีเดียวครับ